เทคโนโลยีใหม่กับรายการ mcot dot net
ครับกลับเข้าสู่ mcot dot net นะครับ วันนี้เราจะคุยกับเจ้าของเว็บไซต์ย่อ URL นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ทำให้
ค่ะ
URL ยาวๆ นั้นสั้นลงครับ
มันสั้นลง <chuckles> เกิดอาการแย่งหูฟังกัน เล็กน้อย
แม่
<chuckles>
ฟังหูเดียวกัน
<chuckles> อ่ะแขกรับเชิญมาแล้วใช่ไหมคะ
แขกรับเชิญมาแล้วฮะ แต่ว่าตอนนี้มาทางเสียงก่อนนะ
อ๋อ
ภาพยังไม่พร้อมเลย
เราจะวิดีโอลิงก์จริง ๆ แล้ว เดี๋ยวเราไปทักอ๋อก่อนทักแขกรับเชิญนิดนึงละกันนะคะ
ใช่
คุณผู้ฟังสามารถพูดคุยกับทางรายการกันนะคะ Twitter ค่ะ at mcot dot net นะคะ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า แล้วก็ เอ็ม เอส เอ็น mcot underscore it at hotmail dot com ค่ะ
ครับ อ่ะ พร้อมละติดอ่ะขอเชิญ
อะไรล่ะ <chuckles>
ขอเชิญคุณวัชระครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับ
คุณวัชระ
เออวิดีโอลิงก์อันนี้ดีอ่ะ
ทำไมฮะ
ดีกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ครับเหรอฮะ
วันนี้ชัดแจ๋วเลย
อ๋อ
ใช
ฮะ
่
ครับผม
อยู่
เดี๋ยวนะ
ก็วิดีโอลิงก์จาก
ที่ไหนคะ
กัมพูชาไม่ใช่ศรีราชาครับ
<chuckles> ศรีราชา
ชาเหมือนกัน
โอ้ยโอ้ยมุกนี้
ศรีราชาเหมือนกันครับ
มุกนี้ไม่รู้มาก่อนนะเนี่ย
อ๋อ
<chuckles> อ่า อยู่ศรีราชาทำอะไรคะ
อ่า
ครับก็
หรือบ้านอยู่ที่นั่น
อ่าทำงานฮะทำงานบริษัทกับไอทีนี่แหละฮะ
อืม อ๋อค่ะ
ครับ ก็คุณวัชระเนี่ยเป็นคนที่สร้างเว็บไซต์หลายเว็บครับ แล้วก็แต่ว่าวันนี้เราจะคุยกันเฉพาะเรื่องเว็บย่อ URL ดอท คอมนะครับ
ค่ะ
อืม คุณ sresuda อยากซักถามอะไรคุณวัชระไหม
<chuckles> โยนกันเห็นเห็น
ระหว่าง ระหว่างที่ผมจะเอาหน้าคุณวัชระเข้าวิดีโอให้ได้เนี่ย
<chuckles> ได้เลยค่ะ คุณวัชระที่บอกว่าอยู่ในวงการไอทีมานานแล้วทำไอทีนี่ทำอะไรอยู่คะ
ก็ก่อนหน้านี้ผมอยู่บริษัทไอทีบริษัทใหญ่ในกรุงเทพนะฮะดูแลโปรเจกต์ Regional Project อยู่โปรเจกต์อยู่สองปี
อืม
นะฮะแล้วก็มาอยู่ที่ศรีราชาก็เป็น Business Development เป็น Marketing แล้วก็เป็น
ค่ะ
Project Manager ฮะ
เป็นทุกอย่างบริษัทตัวเองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เป็นทุกอย่างเลยนะ
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่บริษัทตัวเองฮะ
อืมนะคะ
เป็นบี เอ และ เอส เอ ด้วยจริงๆแล้ว
อ๋อค่ะ เออ แต่ว่าเรื่องของ Short URL เนี่ย ตอนต้นชั่วโมงนะคะ เราก็เกริ่นไปว่ามันก็มีมา มาตั้งแต่อดีตแล้วนะ พวก listen dot to i dot am อะไรพวกเนี้ย
ครับ
แล้วมาปัจจุบันนี้มันมีพวก Twitter หรือว่า Social Network ที่ที่คนนิยมใช้ Short URL เนี่ย วัตถุประสงค์หรือว่าการใช้งานหรือว่าคอนเซปต์การใช้งานเนี่ยมันมันเหมือนหรือว่ามันต่างกันจากในอดีตไหมคะ
ผมว่าคอนเซ็ปต์คล้ายๆกันนะฮะ แต่ว่าสมัยที่เป็น
ค่ะ
i am เนี่ยผมเหมือนกับเราเลือกชื่อ โดยที่ว่าเราเลือกเลือกชื่อได้แล้วเนี่ยเราใช้ไปยาวเลย แต่ปัจจุบันนี้อย่างใช้การใช้
ค่ะ
bit.ly การใช้ยอด URL หรือว่า Tiny อะไรพวกนี้นะฮะ คือ
ครับ
ค่ะ
เราใช้ครั้งเดียวเราทิ้งเลย
ค่ะ
ถึงเวลาจะใช้ใหม่ก็สร้างใหม่
อืม
แล้วก็โพสต์ลงไปใน
คือไม่แคร์
Twitter
อืม ไม่แคร์ว่าเมื่อก่อนมันเคย ลิงก์นี้มันเคยเป็นชื่ออะไร
ใช่ครับ
คือคอนเซปต์การสร้าง short URL คล้ายๆกัน แต่ว่าการใช้งานไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
อืม
ผมว่าเพราะว่าเราต้องการให้มันง่ายขึ้นเราเร็วมากขึ้น
ครับ
เราเลยไม่สนใจว่า URL นี่คืออะไรเพราะว่าเราจะ copy แล้วก็ paste ลงไปเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ แล้วคุณวัชระ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าไปยังไงมายังไงถึงคิดที่จะทำ short URL U
ย่อ
ก็
U ย่อ
URL
ย่อ URL ครับ
URL โอ๊ย อ่านไม่ออก ทำไมทำไมถึงคิดคิดยังไงถึงทำ
อ่านยากใช่ไหมฮะ
URL นี้ขึ้นมาคะ
คือก่อนหน้านี้ผมเคยใช้เมื่อก่อนผมใช้ตัว tinyurl ใช่ไหมฮะรู้สึกว่าเว็บไซต์เขาช้าอย่างหนึ่งเพราะว่าเราไปอยู่ที่เราใช้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เมืองนอก
ค่ะ อา ค่ะ
นะก็คิดว่าทำไมเมืองไทยไม่มีไม่มีสักเว็บหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
ค่ะ อืม
อืม
ก็เลยคิดชื่อมาอ๋อย่อ URL ได้เนาะมันเป็นไทยดีแล้วมันง่ายดี
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยคือไม่สะดวกก็เลยทำเองเลย
ใช่ฮะ
ประมาณนั้นนะฮะ
อ่าเพราะว่าจังหวะที่
ครับ
redirect เข้าไปเนี่ยเราก็ถ้าเกิดเราใช้ Tiny ใช่ไหมเราใช้ bit.ly เนี่ยก็ต้อง redirect ไปหาเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ข้างนอก
ค่ะ
อือฮึ
การอยู่ที่การวางที่เราวางอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยการที่เราทำเป็นย่อ
ครับ
URL เนี่ยมันวิ่งมาที่เมืองไทยวิ่งในเน็ต local เลย
อืม
แล้วก็คืนค่า URL ที่เราต้องการได้เลย
อืม
ครับผม
ครับ อ่ะ เราถึงการเริ่มต้นหน่อยฮะ เมื่อเริ่มต้นนานหรือยังฮะ หลังจากที่เห็นว่า tinyurl ไม่สะดวกเนี่ย
จริงๆผมเริ่มแรกเมื่อกลางปีนี่เองนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
หลังจากเริ่มมาสักพักนึงเนี่ยเริ่มมีผู้คนเข้ามาใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
อืม
ผมว่ามันด้วย factor หลายๆส่วนอย่างจาก Twitter เองจากการโพสต์ในบอร์ดหรือว่าจากโดเมนภาษาไทยที่กำลังกำลังฮิตมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
อืม
อย่างพวก ไอ ดี เอ็น Domain เนี่ยผมเชื่อมากเลยว่าเขาเขาใช้ง่ายหรือว่าการแบบใส่ลิงก์เข้าไปคือพิมพ์เข้าไปง่าย
อืม
เอส อี โอ ดีมากเลย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าแปลงค่าเป็น URL ที่อยู่อยู่บนเว็บแล้วเนี่ยพิมพ์ยากมาก
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วเขาก็เลยมาใช้ย่อ URL กัน
อืม
ครับ คุณลักษณะของย่อ URL นี่คือที่อยู่ตัวตัวอักษรที่อยู่หลังย่อ yorurl dot com เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรากำหนดได้เอง ใช่ไหมฮะ
เอ่อยังกำหนดไม่ได้เองฮะ
เป็น random สุ่ม
เป็นแรนดอมครับ
อย่างงี้มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเปลืองไหม คือมัน หือ จะบอกว่าพูดใช้ทิ้งใช้ขว้าง อะไรอย่างเงี้ย มันมีโอกาสจะย้อนกลับมาเป็น URL เดิมไหม เหมือนมือถืออะ
อืมอืม
เบอร์เนี่ยใช่ไหม generate มาให้ gen มาให้ แล้วพอเราเลิกใช้สักแป๊บหนึ่งมันย้อนกลับมาหรือเปล่า?
ผมว่ายากนะฮะอาจจะใช้ระยะเวลาหนึ่งถ้าเกิดว่าถึงเวลาเต็มเมื่อไหร่แล้วเนี่ยเราจะขยายตอนนี้เรามีอยู่ห้าตัวอักษรใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ห้าตัวอักษรนี้จะประกอบด้วยตัวอักษรและตัวเลขนะฮะ
เหมือนทะเบียนรถ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
เหมือนทะเบียนรถใช่ฮะแล้วก็ตัวอักษรตัวเลขเนี่ยจะเป็นตัวใหญ่และตัวเล็กเช่นกัน
เออ ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าห้าตัวก็เป็นสองเดี๋ยวตัวอักษรอย่างเดียวนี้ยี่สิบสี่ตัวใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
มีตัวเลขขึ้นมาอีกสิบแล้วมีตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เป็นตัวใหญ่ขึ้นมาอีกสิบอีกยี่สิบสี่
ค่ะ อืม อืม
ถ้าจับกันแล้วเนี่ยสองยกกำลังยี่สิบสี่คูณสองบวกสิบนะฮะ
โอ้โห
โอ้โฮ
ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
<laughs>
<chuckles>
อืม
ก็ใช้ได้อีกเยอะอีกนาน
ก็ได้อีกเยอะ แต่ก็ไม่แน่หรอกเพราะว่า
นานฮะอีกนาน
Twitter ทุกวันเนี้ย
ครับ
ถ้าทุกทวีต อะ Twitter มี มีกี่ล้านคนใช่ไหมคะ แล้วคนหนึ่ง
อืม
ทวีตวันละกี่ครั้ง
อืม
แล้วหนึ่ง หนึ่งครั้งเนี่ย ส่งลิงก์ไปสักกี่ครั้งใช่ป่ะ
อืมอืม
แต่ว่าถ้าทุกคนส- สมัครสมานสามัคคีพร้อมไปใช้ย่อ URL กันหมดเนี่ย มันก็น่าจะหมดไปในเร็ววัน แต่ว่าก็มีหลายหลายคนทำใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
อ่า ก็อย่าง
อืม
TwitPic TwitPic นี่เขากี่ตัวแล้ว ตอนนี้หกตัวมั้ง
อือฮึ
ตัวฮะหกตัว
เออ แล้วก็มีทั้งตัวสอนห้าตัวเหรอฮะ
อ๋อยังห้าอยู่เลยฮะ
TwitPic
อ่าไม่ย่อ URL นี่เป็นห้าฮะแต่ทวิตตอนนี้หกละ
อ่า TwitPic นี่ขึ้นหกตัวแล้ว
อืม อืม อืม
อืม ครับ
ค่ะ ทีนี้ เอ่อ ตอนนี้บริการแบบนี้มันคือบริการฟรีหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผม
แล้วทำเงินยังไง
เอ่อเงินเหรอฮะจริงๆผมทำเอาสนุกนะตอนแรกที่ทำทำขึ้นมาจะเห็นว่าในเว็บไซต์ของย่อ
ค่ะ
URL เนี่ยจะมี AdSense อยู่หน่อยหนึ่งแล้วก็บอกตามตรงฮะทำเงินไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะไม่คลิก
เออ
ad กับเว็บไซต์อย่างประเภทนี้อยู่แล้ว
อืม
ๆค่ะ
ครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้คือทำเงินไม่ได้
ก็สนุก ใช่ฮะ
อืม ๆ
แต่ว่าแล้วต้นทุนล่ะฮะ ลงทุนไปเท่าไหร่ เพราะเวลาเข้าเว็บย่อ ยู อาร์ แอล dot คอม เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามาใช้เว็บนี้เถอะ เพราะว่าตั้งเซิร์ฟเวอร์ในประเทศไทย
ใช่ฮะ
เออ แล้วเสียเสียอะไรไปเท่าไหร่ฮะ
ทุนก็ไม่เยอะฮะเพราะว่าผมผมก็แบ่งจากเว็บไซต์จากเว็บไซต์ที่มีอยู่หลายๆเว็บนะฮะแบ่งส่วนออกมาแล้วมาทำตัวนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูแล้วก็คือเรียกว่าไม่มีต้นทุนเพราะว่าผมมีต้นทุนกับเว็บอื่นอยู่
อืม ครับ
ค่ะ
ก็เท่ากับว่า เอ่อ เหมือนกับแชร์แชร์ไปให้เว็บอื่นช่วยกันแบ่งเบาภาระ แล้วทำเว็บนี้เพื่อสังคมประมาณนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ ครับ คิดว่าจะพัฒนายังไงต่อไปไหมฮะ ตอนนี้คือเวลาจะใช้เนี่ย ต้องเข้าย่อ URL ย่อ yorurl dot com แล้วก็ไปเอาลิงก์ยาวๆวางลงไป แล้วค่อยกดสร้าง URL ใหม่ขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
เออ แล้วก็ copy
แล้วก็เพิ่มมาให้นะฮะวันนี้จริงๆวันนี้สดๆร้อนๆเลยเนี่ย
อืม ครับ
ผมเพิ่มให้อีกสองตัว
เพิ่มอะไรฮะ
นะฮะส่วนที่เป็นการเรียกใช้ผ่าน เอ พี ไอ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะมีสถิติให้ดูนะฮะว่าจากจากที่ผมเห็นใน database แล้วเนี่ยการเอา URL มาย่อเนี่ยมีหลายๆกลุ่มมากมายต้องการ ยู เอ พี ไอ พวกนี้ที่เราใช้งาน
อืม
อืม
นะฮะอีกส่วนหนึ่งก็คือการเพิ่มเข้าไปใน toolbar
อือฮึ
ครับ
คือการ add
อย่างแรกอย่างแรกที่บอกว่าเพิ่มความสามารถด้าน เอ พี ไอ เนี่ยใช้ทำอะไรฮะ
ก็อย่างสมมุติว่ามีคนเขียนเว็บบอร์ดนะฮะแล้วก็ก็ต้องการที่จะ
ครับ
call ย่อ ยู อาร์ แอล ย่อ URL ขึ้นมาเนี่ยเขาสามารถเรียกอ่า address address หนึ่งแล้วก็ตามด้วยอ่า URL ของเขา
อืม
ค่ะ
แล้วระบบจะคืนค่ามาให้เป็น URL ที่